มีรายงานจากจาคอบสตินเบิร์กครับจากการเดียนบอกว่าเข้าใจกันว่าการสร้างสนามใหม่ของสแตมฟอร์ด บริดจ์เนี่ยด้วยวิธีการต่อเติมเป็นตัวเลือกที่สนใจน้อยที่สุดคาดว่าการสร้างในลักษณะนี้จะใช้เวลานานเกินไปครับและไม่สามารถกลายเป็นสนามระดับโลกตอนนี้ทางเลือกที่คนสนับสนุนมากที่สุดคือการทุบสนามทิ้งและสร้างใหม่ที่เขต เอส ดับเบิลยู ซิก นะครับโดยคาดว่าการสร้างสนามใหม่จะใช้เวลาประมาณห้าปีซึ่งหมายความว่าเชลซีต้องหาสนามเหย้าชั่วคราวแห่งใหม่นะครับก่อนหน้านี้เคยมีข่าวนะว่าเชลซีอาจจะ ใช้กับฟูลแลมหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่อย่างที่ผมบอกครับปีนี้เนี่ยผมจะจัดทัวร์ไปดูฟุตบอลที่อังกฤษเนี่ยแล้วได้สอบถามไปยังสโมสรปรากฏว่าเขาไม่เปิด ทัวร์ชมสนามเลยนะครับปีนี้ปิดทั้งปีนะครับนั่นแสดงว่าเชลซีเนี่ยเริ่มมีการขยับเกี่ยวกับเรื่องของสนามด้วยนะครับ ขณะเดียวกันครับมีรายงานจากแมตต์ลอบอกว่าสโตครับตกลงเบื้องต้นกับเชลซีได้แล้วในการขายที่ดินพัฒนาที่พักอาศัยให้นะครับนี่เป็นก้าวครั้งสำคัญของแผนการปรับปรุงสนามสแตมฟอร์ด บริดจ์และน่าจะเป็นการย้ายไปสร้างสนามณพื้นที่ใหม่การซื้อขายขั้นตอนสุดท้ายจะขึ้นอยู่กับการให้คำปรึกษากับผู้พักอาศัยในบริเวณดังกล่าวนะครับ ขณะที่เลียมทูมี่ครับบอกว่าโรมันอับราโมวิชเนี่ยเคยตกลงที่จะซื้อที่ดินจากสโตเป็นมูลค่าห้าสิบล้านปอนด์ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วนะครับแต่ดีลถูกเลื่อนแบบไม่มีกำหนดครับหลังจากโดนรัฐบาลอังกฤษระงับวีซ่านักลงทุนในปีนั้น โดยดีลดังกล่าวเนี่ยจะทำให้สโตครับยังครอบครองแฟลตยี่สิบหลังบริเวณฟูแล่มครับจากนั้นเนี่ยจะใช้เงินที่ได้จากการขายที่ดินเพื่อสร้างสาธารณูปโภคที่ดีขึ้นสำหรับผู้สูงวัยและก็ผู้ที่ช่วยเหลือชุมชนนะครับ ขณะเดียวกันครับจะมีการ ประชุมกับกลุ่มผู้ที่พักอาศัยในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้และคาดว่าจะประชุมหาข้อตกลงกันยาว เก้า สัปดาห์เพื่อหาคำตอบให้ได้ในฤดูใบไม้ร่วงปีนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะฮะที่ดินตรงสโตเนี่ยมันอยู่ตรงไหนแต่เดี๋ยวมีโอกาสถ้าเกิดไป The Bridge ครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะ ลองไปดูฮะว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะ ขณะที่นิซ่าคินเซล่าครับบอกว่าเชลซีเนี่ยเอาชนะผู้ยื่นซื้อที่ดินจากคฤหาสน์ของท่านเซอร์ออสวอลสโตถึง สิบสาม รายนะครับที่ดินนี้อยู่ติดสแตมฟอร์ด บริดจ์ครับและเป็นส่วนหนึ่งของแผนปรับปรุงสนามแต่ออปชั่นอื่นๆเนี่ยก็ยังอยู่ในการพิจารณาเช่นกันครับนอกจากนี้ยังต้องรอการประชุมของผู้พักอาศัยในย่านนี้อีกเก้าสัปดาห์นะครับ ส่วน เรื่องของตลาดการซื้อขายย้ายทีมครับเมื่อวานนี้ก็เป็น Official อย่างเป็นทางการก็คืออีธานเอ็มปาดูครับเปิดตัวกับลีดส์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการด้วยค่าตัวเจ็ดล้านปอนด์บวกกับโบนัสนะครับอ่ะก็ขอให้น้องโชคดีกับเส้นทางใหม่แล้วกันนะฮะ